ถึงตีนภูหม่องที่ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง หม่องเป้าหมายที่ไปเอาปอ ไปเอาปอไว้แต่ไผหญ้า ช่องนี้นะครับนี่ ไปกันครับ ขึ้นไปต่ออีกหน่อยครับ อีกประมาณจัก 30 เมตร 40 เมตร ก็สิฮอดหม่องที่มีต้นปอแล้วครับผม ไปครับ พาพี่น้องมาถึงแล้วครับ ต้นปอ นี่นะครับ ต้นปอที่ผมบอกถึง แต่ต้นนี้มันถูกตัดไปน่าจะเป็นปีที่แล้วนี่ เอาไปปลูกแหนงใหม่ แหนงน้อยๆอยู่ ต้นอื่นน้อยๆ ท่อประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วหนึ่งนี่ก็หลายอยู่ แต่บ่เอานะครับ มันน้อยอยู่ หาต้นใหม่ครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะลำต้นมัน บอกบ่ถืกว่ามันคือต้นอีหยัง แต่ใบมันน่ะเป็นแฉกครับนี่ เป็นแฉกคือใบมันสำปะหลังล่ะ แต่ยอดมันสิมีขนจักหน่อย คือคล้ายๆ ใบมันสำปะหลัง แต่ว่าหลายแฉกกว่า ครับ นี่เขาคือต้นปอแดง แต่ว่าอันนี้มันน้อยอยู่นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางบ่ถึงนิ้วซ้ำแหนงมันนี่ เดี๋ยวลองไปหาต้นใหม่มาก่อน หามันมีต้นใหญ่กว่านี้ก็อยากได้ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางจาก 5 เซนนะครับ แล้วก็ตัดกระจุงตอไว้แบบนี้แหละ ให้มันได้โป่งแหนงใหม่ ได้ใช้ประโยชน์ในปีต่อไปนะครับ ไป ต้นนี้ก็แม่นครับนี่ ต้นปอแดง แต่ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่เกิน เอาบ่ไหว ตัดไปก็เอาบ่เบิด เสียดายมันครับ ปล่อยให้มันใหญ่อยู่นี่ละ ต้นนี้ก็แม่น ต้นหลังกันนั่นบ่แม่น เป็นต้นทองกวาวเด้อ มีหนาม ต้นเทิงกันไปนี่อีกสองสามต้นท่อกันนะครับเนี่ย อันเดียวกัน ต้นปอแดงคือกัน อยากได้ลำส่ำแขนเนี่ย พอดีเอา ไปนะครับ โอ้ สุดท้ายก็บ่มีต้นขนาดที่ต้องการไปนะครับ สุดท้ายก็จะได้มาเอาต้นน้อยๆ นี่คือเก่านั่นล่ะ เอาเลยครับ ย่านมันค่ำ เดี๋ยวสิลงภูบ่ได้ นี่นะ แหนงนี้นะ นี่ เอา บ่จำเป็นต้องเอาต้นใหญ่ปานใดก็ได้ ส่ำนี้ก็เป็นปอได้ มาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งครับ อ้าย ต้นใหญ่มันก็มีดอก มันใหญ่เกิน เอาบ่เบิด เสียดายมัน สำหรับวิธีเอาปอก็บ่ยากหรอกครับ เฮาบ่ต้องเอายาว ตัดเอาส่ำนี้ก่อน แล้วเฮาก็ทุบๆ นี่มา ทุบให้มันเปลือกแตกจักหน่อย ทั้งโคนนี่ก็ได้ นี่ทุบตรงนี้ เมื่อทุบแล้วเฮาก็ลอก วิธีลอกนั่นบ่แม่นดึงออกตรงๆ นะครับ ดึงพับลงเลย พับลงลักษณะนี้ครับ ถ้าดึงออกตรงๆ มันสิบ่เป็นปอ มันสิแข็งเป็นเปลือกไม้ธรรมดา นี่ครับ พับลงแบบนี้เลยครับ นี่พับลงแบบนี้ครับ นี่ แล้วเราก็มาลอกออกเป็นเส้น มันนี่เป็นปอ นี่ครับ นี่เป็นเส้น เป็นเส้น ออกเป็นปอ ปอนี่ใช้ประโยชน์หยังได้แน่ ก็เอาไปฟันเฮ็ดสายอู่สายเป เฮ็ดเชือกผูกนั่นผูกนี่ได้นะครับนี่ มันเป็นปอแบบนี้ เปลือกนอกมันก็เอาถิ่ม ตัวนี้บ่ได้เป็นปอหรอกนะ เปลือกนอกมันเอาถิ่ม ถ้าต้นใหญ่มันจะได้หลายกว่านี้ครับ ถ้าต้นลำส่ำแขนนี่มันจะได้หลายกว่านี้ครับ ปอที่ลอกแบบนี้ครับ นี่ครับ นอกนี้ นี่ นี่ นี่ครับ คันดึงออกมาซื่อมันสิเป็นเปลือกไม้ธรรมดาแหละ เดี๋ยวผมไปปอให้ มันมีหลายชั้นครับ แต่ละชั้นคือปอ นี่เปลือกนอกมันเอาถิ่มไว้นี่ ตัวเขียวนี่ เปลือกนอกมันถิ่มเลย นี่ ตัวนี้ก็คือปอครับ นี่เป็นปอ คนอยู่ป่า ต้องรู้จักป่า รู้จักรักษาด้วย ว่าง่ายว่าผมออกจากที่พื้นที่ตรงนี้ไป ผมก็ไปอยู่กรุงเทพฯ ได้ย้ายไปอยู่บ้านอื่น จังหวัดอื่น โดนๆ ผมได้กลับมายามพี่น้องทางนี้ แล้วผมก็ขึ้นมา ขึ้นฮอดภู ขึ้นฮอดผา ผมก็ขึ้นมา เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือปอ เขาเอิ้นปอแดงครับ หน้านี้หน้าแล้งใบร่วงเบิด เหลือน้อยเดียวที่ผมบอกให้เบิ่งตอนแรกนั่นล่ะ กำลังป่ง นี่ เป็นปอครับ นี่เป็นปอ เห็นว่าสั้นๆ ที่พวกนั้นนะครับ ถ้าต้นลำท่อแขนที่ผมว่านั่น ตัดเม็ดหนึ่งก็ได้เม็ดหนึ่งนะ อันนี้ถือว่าเป็นต้นอ่อนอยู่ แต่ถ้าได้ขึ้นไปสูงกว่านี้ก็อาจจะมีหรอกว่าผม ย่านมันค่ำ ย่านลงภูบ่ทัน ผมบ่ได้ไฟมา แต่สิให้ลงภูบ่ บ่ลงครับ ภูนี่นะ เพราะว่าผมอยู่สมัย 30 ปีก่อน ผมก็ร่อนอยู่นี่ล่ะ แถวนี้ล่ะ ภูสองสามลูกนี่ ผมเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่เป็นประจำ กลับครับผม สาธิตให้น้องเบิ่งแล้ว กลับ